เช้านี้นะครับเราก็ลงมาว่ายน้ำกันนะครับ สระว่ายน้ำก็สวยงามนะตามท้องเรื่องเลยนะครับ เป็นสระแบบทรงยาวๆ แล้วก็ข้างบนนี้ก็เป็นห้องที่เราพักนะครับ นะฮะ มาแล้วโน่น มาแล้ว ลืมแว่นนะเจ้าหนูมิลินมาแล้วเจ้าหนูมิลินมาแล้วพร้อมไหมคะ โอเค
ร่าเริงเบอร์10เลยอะลูกสาวอะ
อันนักกีฬาก็เตรียมตัวนะฮะ Ready เอาบอก
ไม่หนาวน้ำอุ่น
ปี๊ด
น้ำอุ่น
เนี่ยส่วนทางนี้ก็นางแบบมาแล้วนะครับ
ไม่กดโอ้เลย
ว้า
ใช่นักร้องเมื่อคืนปะมิลินใช่นักร้องเมื่อคืนปะร้องอะ
ว
ใช่ปะ นะนักร้องคนเมื่อคืนอะ
นี่ก็เป็น ห้องที่เราพักเนี่ยนะครับโรงแรม
มา
ได้นี่ไง
แว่นมันเข้าชุดขนาดนี้จะไม่เอาได้ยังไงก็แว่นมันเข้าชุดขนาดนี้สุดอะ
พร้อมไหม
ใช่
พร้อมแล้วลงได้เลย ลึกหรือเปล่าลูก
อ้าวไหนบอกน้ำอุ่นป้าหลอก